ในการดำเนินการให้ น้องถาปณีชัยสะอาดนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะกับสวัสดีท่านผู้อำนวยการเขตพนุมาตร ลึกสุวรรณนะคะ และก็ท่านผู้อำนวยการฝ่ายทั้งสามฝ่าย วันนี้มา ท่านฝ่ายทัชชัยนะคะ และก็ท่านผู้อำนวยการฝ่ายจิรชัยนะคะ ค่ะ ค่ะ และก็ท่านรองฝ่ายนะคะ นงเยาว์นะคะ แล้วก็ท่านผู้อำนวยการ เอ้ย ท่านผู้จัดการเขตนะคะ ท่านปรีชาบุญอนันต์นะคะ อ่า แล้วก็ท่าน วิริยะนะคะ รัตนะนะคะ ท่านผู้อำนวยการกองอำนวยการนะคะ อ่า เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ สำหรับการที่ท่านได้เข้ามาประชุมผู้บริหารเพื่อจะชี้แจงแนวทางในการปฏิบัติงานนะคะ ค่ะ ถ้างั้นเริ่มในวาระแรกนะคะ วาระที่หนึ่งนะคะ เป็นเรื่องที่ท่านประธานแจ้งเพื่อทราบนะคะ
เริ่มต้นด้วยบรรยากาศอบอุ่นนะเช้าๆ <laughs> ก็ห้องห้องประชุมก็กระทัดรัดดีนะ นะครับคงต้องอีกสักระยะหนึ่งนะครับเรากำลังสร้างสำนักงานการไฟฟ้าพังงาใช่ไหมครับ แต่ว่าพอเริ่มสร้างปุ๊บเห็นว่าตอกเสาเข็มปุ๊บนี่ ก็ติดปัญหาแล้วใช่ไหมครับ เสาเข็มที่ดีไซน์ไว้นี่จะสร้างใหม่ นะครับ พอหย่อนลงไปหายไปเลยใช่ไหมยี่สิบเมตรสามสิบเมตรนี่หาย วับไปเลย <laughs> ก็คงต้องดีไซน์เรื่องฐานรากกันใหม่นะครับ ก็คง ได้สำนักงานใหม่ในเร็ววันนะครับ แต่ก็ดีนะครับอบอุ่นดีอย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอสวัสดีนะครับทาง ท่านผู้บริหารนะครับที่มาจากสำนักงานการไฟฟ้าเขตนะครับทั้งท่านผู้จัดการประจำการไฟฟ้าเขตท่านผู้การงานฝ่ายรองผู้อำนวยการฝ่ายผู้อำนวยการกอง นะครับแล้วก็ผู้บริหารแล้วก็เพื่อนพนักงานที่ ที่นี่นะครับทั้งท่านผู้จัดการการไฟฟ้าจังหวัดพังงาท่านผู้จัดการการไฟฟ้าอำเภอตะกั่วป่าท่านผู้ช่วยผู้จัดการนะครับ ครับทางด้านเทคนิคและบริหารท่านผู้จัดการไฟฟ้าสาขาแล้วก็เพื่อนพนักงานผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมนะครับขอถือโอกาสเนี่ยได้มาพบปะพูดคุยนะครับ ครับกับผู้บริหารและก็เพื่อนพนักงานนะครับ ที่การไฟฟ้าส่วนภาคจังหวัดพังงาและก็การไฟฟ้าส่วนภาคอำเภอตะกั่วป่า โดยได้เรียนเชิญทางผู้บริหารที่การไฟฟ้าเขตเนี่ยมาร่วมพบปะแล้วก็พูดคุยกันด้วย ก็จริงๆแล้ววางแผนเนี่ยว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนี่ย ก็ตั้งใจที่จะต้องมารายงานตัวกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาด้วยในวันนี้ตอนตอนบ่าย กำหนดนัดไว้เรียบร้อยนะครับปรากฏว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาท่านติดภารกิจด่วน เมื่อวันเมื่อวันอังคารท่านก็ให้เลขาโทรบอกว่าท่านขอยกเลิกโปรแกรม มันก็เลย คงต้องมาพบ รายงานตัวท่านในวาระต่อไปนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็น แค่เหลือแค่เราจะต้องมา พบปะท่านพบพูดคุยกันในส่วนตัวของตัวผมเองเนี่ยก็จะมี งานนะครับที่จะมา พบพูดคุยให้พวกเราฟังรวมทั้งแนวทาง ที่ผมจะใช้ในการปฏิบัติงานในระหว่างที่ดำรงตำแหน่งหน้าที่เป็น ผู้อำนวยการการไฟฟ้าที่เขตสองนครศรีธรรมราชเรา ในส่วนของท่านผู้อำนวยการฝ่ายทั้งสามฝ่ายนะครับ วันนี้ก็ติดแต่บอกท่านฝ่ายชุริตนะครับฝ่ายบัญชีและพลังงานไฟฟ้าเนี่ย เนื่องจากท่านติดภารกิจนะครับ ส่วนตัวนะครับลูกสาวจะแต่งงานก็เลยมอบให้ทางรองรองฝ่ายนงเยาว์มานะครับฝ่ายสามฝ่ายก็จะมี ภารกิจนะครับงานที่ท่านรับผิดชอบดูแล ในบางหัวข้อบางกิจกรรมซึ่งวันนี้จนมาผ่านมาแล้วสามไตรมาสเนี่ยบางกิจกรรมอาจจะยังไม่เข้าเป้า ท่านก็จะถือโอกาสมามาพบปะพูดคุยแล้วก็มีบางเรื่องบางประเด็นจะต้องขอความร่วมมือจากจากพวกเรา นะครับในโอกาสนี้ก็ได้เรียนเชิญทางผู้จัดการการไฟฟ้าเขตกับผู้อำนวยการกองอำนวยการนะครับ มาด้วยในส่วนของท่านผู้จัดการไฟฟ้าเขตก็มีภารกิจเก่ากับภารกิจใหม่ที่ผมได้มอบหมายก็คงจะได้มา ถือโอกาสได้พูดชี้แจงความเข้าใจกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่อาจจะต้องขอความร่วมมือกับพวกเราในการที่จะให้ งานของเราเนี่ยเดินหน้าไปได้ด้วยดี ในส่วนของกองอำนวยการเนี่ย ท่านผู้การตรงวิริยะเนี่ยก็ถือว่า ใหม่นะ นะครับกองใหม่แต่ไม่ใช่น้องใหม่สำหรับตสองเรานะเพราะท่านเคยอยู่ที่การไฟฟ้าเขตก่อนท่านก็มีเรื่องที่จะต้องมามาชี้แจงความเข้าใจเพราะว่างานของกองอำนวยการก็เหมือนแม่บ้านของการไฟฟ้าเขตเรานะครับ แล้วก็มีแผนกที่สังกัดอยู่หลายแผนก งานหลายๆเรื่องโดยเฉพาะงานด้านบุคคลเราก็ เราก็มีข้อขัดข้องอยู่ เช่นเรื่องบางเรื่องก็ส่งมาแล้วก็ส่งกลับไปกลับมากันอยู่หลายครั้งก็จะได้มาชี้แจงกันเข้าใจกันว่า นะครับเพื่อไม่ให้เกิดความ ขลุกขลักนะครับเรื่องตีไปตีมานี่ต้องทำอะไรให้ครบถ้วนถูกต้องนะครับ ก็ผมจะพยายามพูดให้จบภายในประมาณสัก สิบโมงนะครับสิบโมงหรือเลทก็ไม่เกินสิบโมงสิบห้านะครับนะครับ มีอยู่สามเรื่องที่จะพูดคุยนะครับอันแรกก็คือเรื่องแจ้งเพื่อทราบ แล้วก็เรื่องที่สองก็คือ ก็จะเอาผลการประชุมผู้บริหารระดับสูงครั้งที่เจ็ดนะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเนี่ยนะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยผมไม่อยู่